10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ขาวแดงโบกสะบัดลอยสู่ฟ้า คู่เวหาและระยับงามสดใส ขาวแดงพราวเพลิดช่างเลิศวิไล เป็นหลักชัยของเราชาวขาวแดง ขาวแดงธงชัยสดับรับแสง สุรีแรงชายสลับขาวสะอาดนั้นจิตปรารถนา แดงนั้นสดใสอุปมา ดังวิญญาณนักกีฬาคู่ใจ
Muang Sithep School under the Secondary Education Area 40, opening teaching first aid on 23 July 1962, under the Special Education Division, Department of Education, Ministry of Education, using the school name Sithep School, taught in primary education grade 4 to 6. Year 1976, Department of Education Dissolution Sithep School and established Small High School, grade 7 to 9. Year 1992, Department of General Education approved class in high school, grade 10 to 12, is medium school. Year 1995, the school was renamed from Sithep School to Muang Sithep School, with Mr. Pratip Tomanit as director. Mrs. Chatchada Udomsith, Deputy Director of School. A total of 38 personnel include teachers were 23 people, government employees 2 people, janitor 4 people, cashier worker 8 people, administrative officer 1 people, students 615 people, for grade 7 to 9, 332 people, for grade 10 to 12, 283 people. By the year 2013, Muang Sithep School education focused on the student quality education to the standards of excellence by professional teachers. Environment livable school is the philosophy of sufficiency economy and participate equally.
The vision that led to the practice in the development of students' quality, development teacher to professional, has learning research, clean environment with shady, induced sufficiency economy to guide their operations. Identity of Muang Sithep School is conservation is talent and public mind, saving moral supports MST activity. The identity of the school demonstrates success in the development of students that led to the integration of ethical integrity in management of education.
การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรม จริยธรรม และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนเมืองศรีเทพ จัดการศึกษาที่มุ่งมั่นพัฒนานักเรียน ครู และการบริหารจัดการศึกษา โดยมีกลยุทธ์หลักในการพัฒนาดังนี้ การพัฒนานักเรียน โรงเรียนเมืองศรีเทพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ปฏิบัติตนตามหลักธรรมเบื้องต้นของศาสนา มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีความกตัญญูกตเวที ความเมตตากรุณา รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเสียสละเพื่อส่วนรวม ประหยัด รู้จักใช้ทรัพย์สินสิ่งของทั้งส่วนตนและส่วนรวมอย่างคุ้มค่า ภูมิใจและเห็นคุณค่าในความเป็นไทย พิธีหน้าเสาธง เป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปลูกฝังให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยมีคณะกรรมการสภานักเรียน ที่ได้รับการเลือกตั้งจากนักเรียน ทำหน้าที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในพิธีหน้าเสาธง คณะกรรมการสภานักเรียน มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการประพฤติ ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำและประสานการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนกับคณะครู และเป็นคณะทำงานที่ทำให้การสร้างวินัยให้กับนักเรียนประสบความสำเร็จ มีความต่อเนื่อง ยั่งยืน กิจกรรมออมบุญเกื้อหนุนมสธ.อัตลักษณ์ของโรงเรียนเมืองศรีเทพ คือการปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม รู้จักการเก็บออม การเสียสละ และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต โดยโรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมออมบุญเกื้อหนุนมสธ.ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ที่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาได้ตั้งสัจจะในการทำความดีเพื่อเป็นการออมบุญ และออมเงิน จนสิ้นสุดเทศกาลเข้าพรรษา แล้วนำเงินที่ออมรวบรวมเป็นกองผ้าป่า มาทอดเป็นปัจจัยในการพัฒนาโรงเรียน ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2553 จนถึงปัจจุบัน การนำปัจจัยจากกิจกรรมออมบุญเกื้อหนุนมสธ.มาพัฒนาโรงเรียน ในปีพ.ศ. 2553 ได้จัดสร้างลานอเนกประสงค์ เพื่อประกอบกิจกรรมต่างๆ บริเวณระหว่างอาคารเรียน 1 และอาคารเรียน 2 ด้วยการปูแผ่นพื้นคอนกรีตบนเนื้อที่ 500 ตารางเมตร ปีพ.ศ. 2554 ได้จัดสร้างลานบริเวณหน้าเสาธง เพื่อประกอบพิธีหน้าเสาธง โดยการเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก เนื้อที่ 650 ตารางเมตร ปีพ.ศ. 2555 ได้ปรับปรุงบริเวณฐานเสาธงและเสาธงของโรงเรียนให้มีความสง่างาม จากการดำเนินงานของกิจกรรมออมบุญเกื้อหนุนมสธ.นอกจากเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียนแล้ว ยังทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เทศมหาชาติเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ได้บูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ที่ปลูกฝังให้นักเรียน ประพฤติ ปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เทศมหาชาติคือประเพณีที่ชุมชนได้ปฏิบัติกันมาช้านาน จัดขึ้นในช่วงก่อนหมดเทศกาลเข้าพรรษาที่วัดในหมู่บ้าน โดยนักเรียนได้เข้าไปมีส่วนร่วมในประเพณี ตั้งแต่การเตรียมงาน การเรี่ยไรทำบุญจากชาวบ้านในชุมชน การเตรียมเครื่องกัณฑ์เทศน์ การประกอบพิธีในการเทศมหาชาติ การอาราธนาศีล และการร่วมเป็นเจ้าภาพในการเทศมหาชาติ ความสำเร็จของการจัดกิจกรรมดังกล่าว เป็นสิ่งที่โรงเรียนมีความภาคภูมิใจที่สามารถพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข การพัฒนาครู โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุนครูให้เป็นครูมืออาชีพ มีการจัดการเรียนการสอน การวัด และประเมินผลที่หลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน มีการวิจัยเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ การบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการศึกษาที่เป็นระบบ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการศึกษา ทำให้การบริหารงานของโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสถานศึกษาที่ได้รับการยอมรับจากสถาบัน หน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชน ชุมชน ดังจะเห็นได้จากการได้รับรางวัล การยกย่องเชิดชูเกียรติ แก่นักเรียน ครู และโรงเรียน ปีพ.ศ. 2554 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 40 ที่โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลครูสอนดี ครูวิษณุรื่นกมล ครูชำนาญการ ครูประสิทธิ์ผู้ทอง ครูชำนาญการ ปีพ.ศ. 2555 รางวัลระดับเหรียญทอง โครงงานคุณธรรม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือครั้งที่ 62 จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีครูสมจิตกลิ่นหอม ครูชำนาญการพิเศษ เป็นผู้ฝึกสอน เด็กชายกฤษณนนท์อ่อนฉ่ำ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง วิชาคณิตศาสตร์ ในการแข่งขันทางวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการเพชรสร้างปัญญา ก้าวหน้าวิชาการ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการเพชรสร้างปัญญา ก้าวหน้าวิชาการ รางวัลชนะเลิศ การประกวดภาพยนตร์สั้น ชุดเล่าเรื่องเมืองเพชรบูรณ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการสร้างสื่อสร้างสรรค์ จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนเมืองศรีเทพมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนที่เป็นเยาวชนของชาติให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ มุ่งสู่การเป็นประชาคมอาเซียน และโรงเรียนมาตรฐานสากลต่อไป
มีความรู้คู่ดวงจิน ลือระปินพลังเหล่าเยาวชน